สวัสดีครับกรีน สมาร์ท เทคนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ มาปรับปรุงระบบนะครับโซลาร์เซลล์นะครับเพิ่มเติมนะครับ เซตนี้เราติดตั้งไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับครบ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ตั้งไปเป็น เซตสูบน้ำบาดาลนะครับ สูบน้ำบาดาลกับ submerse เอ ซี นะครับหนึ่งแรงนะครับใช้ตอนนั้นใช้สี่แผงนะครับแล้วก็ผ่าน booster นะครับแต่ตอนนี้ปัญหาก็เรื่องของ ไฟนะครับไม่พอ booster ก็ ประสิทธิภาพเริ่มไม่ค่อยดีแล้วก็คือ ก็เลยมาเพิ่มแผงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มนะครับเพิ่มเป็นแผงเพิ่มอีกสองแผงนะครับเป็นแผง แผงที่มาเพิ่มเป็นของโซลาร์ตอนนะครับแผงสามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับแผงมอกนะครับ สามร้อยยี่สิบโพลีนะครับ เดิมฝั่งนี้นะครับมีสี่แผงนะครับ ก็มาเพิ่มตัวนี้อีกสองแผงนะครับ เซตนี้นะครับเพิ่มเติมก็คือมี ระบบแยกแยกชาร์จด้วยนะครับก็คือเราต่อเป็นชาร์จลงแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับคือลุงเขาอยู่ที่สวนนะครับ จะใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับก็ก็เลยเอาสองสองแผงนี้มาเพิ่มแล้วก็เอาสองแผงนี้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปดูระบบข้างล่างทีหนึ่งนะครับที่ผมต่อไว้ให้นะครับสักครู่นะครับ โอเค เซตนี้จะเป็นเซตอินเวอร์เตอร์นะครับที่ตัวนี้นะครับเป็นของไมโน่นะครับติดตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราแล้วก็มี booster อยู่นี้ตัวหนึ่งนะครับแต่ booster ผมถอดออกแล้วนะครับ เซตนี้ไปใส่กับปั๊ม submerse นะครับ ไฟฟ้านะครับหนึ่งแรงนะครับเดิมใช้สี่แผงนะครับแต่ตอนนี้เราเพิ่มแผงเป็นหกแผงนะครับ แล้วก็ แยกระบบให้ก็คือใส่หลังเต่าตัวหนึ่งนะครับ ก็คือโยกโยกลงนะครับใช้สองแผงนะครับมาชาร์จลงแบตเตอรี่ผ่าน เอ็ม พี พี ที นะครับ charger นะครับแล้วก็ลงแบตเตอรี่สองลูกตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแบตเดิมนะครับแบตรถยนต์แบตเก่านะครับ แล้วก็ถ้าถ้าโยกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้จะไปที่อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับให้ปั๊มทำงานนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสองแผงนะครับแผงที่ที่ติดตั้งใหม่นะครับมาเข้านี้นะครับ ทีนี้เวลาเราโยกมาฝั่งนี้นะครับ แผงสองแผงนี้ก็มาอนุกรมกับอีกสี่แผงที่เราต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ สั่งให้ปั๊มทำงานอีกทีนึงนะครับตัวนี้ถ้าใช้กับปั๊มหนึ่งแรงนะครับถ้าแดดดีๆก็ run อยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าเฮิร์ตซ์ได้นะครับ นะครับแต่ช่วงนี้วันนี้คือไม่มีแดดเลยนะครับครึ้มๆนะครับ โวลต์จากแผงก็จะได้อยู่ประมาณนี้ยี่สิบกว่าๆนะครับ ถ้ามีแบบ แดดมาสักนิดหนึ่งก็ดันถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ อันนี้คือในระบบของปั๊มนะครับ ทีนี้ถ้าโยกขึ้นนะครับ โยกขึ้นปุ๊บนะครับมันก็จะ สองแผงที่ผมอนุกรมกันไว้นะครับก็จะมาที่ตรงนี้แล้วก็เข้าเข้าตัว control charger ตัวนี้นะครับที่เป็น วี พี ที นะครับตัวนี้นะครับ สถานะของ charger ตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับว่าไฟมีไฟจากแผงมานะครับไฟจากแบตเตอรี่มานะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะโชว์โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น สถานะจากแผงนะครับโซลาร์เซลล์ว่ามีการชาร์จอยู่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโหลดนะครับเราไม่ได้ต่อโหลดนะครับซึ่งตอนนี้เราต่อแค่สายจากแผงนะครับบวกลบมาสองเส้นนะครับแล้วก็จาก charger ตัวนี้สองเส้นนะครับไปเข้าที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เรายังไม่ใส่ขั้วแบตนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้ซื้อขั้วแบตมานะครับเดี๋ยวลุงเขาจะใส่เองนะครับก็เลยต่อจำลองให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าออกจากแบตเตอรี่นะครับก็ถ้าจะใช้ก็เอาอินเวอร์เตอร์นะครับมาต่อจาก ขั้ว บวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแบตเตอรี่อนุกรมกันนะครับสองลูกนะครับ ชาร์จผ่าน เอ็ม พี ที Charger นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะเป็น นะ นี่โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็น แอมป์ชาร์จจากแผงสองแผงที่อนุกรมกันอยู่นะครับ มา ห้าจุดสาม แอมป์นะครับ โวลต์จากแผงมาอยู่ที่ หกสิบสี่ โวลต์นะครับณตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ระบบชาร์จก็บอกว่าเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับชาร์จอยู่ที่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ charger ตัวนี้จะชาร์จที่ระบบ สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ โซล่าถ้าเป็นระบบ สิบสอง โวลต์มันจะ max อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับถ้าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์จะ max อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้า ท่านใดที่มองหาระบบนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่กรีนสมาร์ทเทคนะครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับคลิปนี้ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ